โอเคเราก็มาต่อกันในข้อที่ หก นะฮะ ก็คือการเขียนโปรแกรมโดยใช้ตัวแปรแสดงผลตามข้างล่างนะฮะ ก็คือใช้ตัวแปรของ string นั่นเองนะฮะ เข้ามาช่วยในการเรื่องของการแสดงผล โอเค เดี๋ยวเราจะสร้าง Java class กันก่อนนะฮะ โอเค ก็เป็น test ที่ หก ตอนนี้เลย method นะฮะ public public static เอ้ย ไม่ใช่ stat void main แล้วก็ string นะฮะ string ก้ามปู แล้วก็ args นะฮะ ใส่ก้ามปู ใส่ปีกานะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะประกาศตัวแปรเป็น string นะฮะ แล้วก็เท่ากับ เอ้ย string string แล้วก็มีอะไรบ้าง student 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 นี่คือตัวแปรตัวแรกนะฮะ ตัวที่สองก็คือ name name ประกาศตัวแปรนี้ต้องเป็นตัวเล็กใช่ไหม ไม่ได้หรอ เป็นตัวใหญ่กัน โอเค ก็ต่อไปก็ name ต่อไปก็ last name นะฮะ มี name ก็ต้องมี last name ต่อไปก็ gender ก็คือเพศนั่นเอง gender ต่อไปก็ department ชื่อสาขา ขอก๊อปแล้วกันนะ department ต่อไปก็ faculty ก็คือคณะ แล้วก็ใส่โคลอนให้เขานะฮะ โอเค ก็มาแทนค่าให้ student nt เท่ากับ เราต้องใส่ตัวนี้ให้เขานะ ก็คือฟันหนูหรือ double quote นะฮะ ก็ใส่รหัสของนักศึกษาก็เป็น หนึ่งห้าแปดสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกนะ ต่อไปก็ name name ก็จะเป็นชื่อของเราอภิวัตนะฮะ last name L N A M E ก็จะเป็น บุตรดาวง บุตรดาวงนะฮะ ต่อไปก็เป็น gender ของเราเป็นเอ่อเพศชายนะครับ ต้องเป็นตัว M M นี่ย่อมาจากอะไรอะ man กับผู้หญิงเนี่ยอะไรนะ girl โอเคก็ใส่ตัวเท่ากับนะฮะ เป็นตัวเดียวเนี่ยเราต้องใส่เป็นตัวตัวเดียวแบบนี้นะฮะ ถ้าหลายถ้าเป็นหลาย ๆ ตัวเราใส่แบบนี้นะ โอเคก็ ผมว่านะ ปิดตรงนี้ ต่อไปก็ใส่เป็นสองตัวสองอย่างแล้วกัน เพราะถ้าเราใส่ตัวเดียวเราต้องประกาศเป็น character นะ เป็นใส่ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ต่อไป department department เท่ากับ ชื่อสาขานะฮะ ก็คือ business Business Information เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชื่อตรงนี้เป็นชื่อ อันนั้นใช่ปะต้องเป็น admini สิ administration ตัวนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ชื่อคณะก็ business business information system โอเค ตอนนี้เราก็แทนค่าให้กับตัวแปรที่เรามีให้ได้แล้วครบแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นการ output system dot out dot print p r i n t print line นะฮะ ใช้ print ธรรมดาก็ได้แล้วใส่คำสั่งตัวนั้นแทรกเข้าไปนะฮะ แต่เราจะใช้ตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้ โอเคฮะ ก็ตาม output ที่กำหนดมาใส่ดอกจันก่อนนะฮะ ยาวไปเลย บรรทัดที่สองก็ ไม่ใช่ คือบรรทัดใหม่ก็เป็น line นะฮะ ใครจะใช้เป็นเอ่อ escape sequence ก็ได้นะฮะ คือใช้ทับ backslash n ด้านหลังนะฮะ แต่ print line เนี่ยมันจะทำให้ดูง่ายขึ้นนะฮะ รหัสนักศึกษา student ไอ ดี ก็เราประกาศเป็น student ธรรมดานะฮะ ก็ใส่บวก บวก student ไป nt แล้วก็บวก อันนี้เราทำเป็นบรรทัดเดียวนะ เพราะมันไม่ยาวเหมือนในทั่วดอกจันเมื่อกี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นต่อไปก็ name name หรือ last name นะฮะ name is last name ชื่อและนามสกุล โอเค บวก name ไม่ใช่สิ เราใช้พิมพ์ใหญ่ บวก แล้วก็บวก เอ่อ last name บวก โอเคฮะ ก็ต่อไปก็ backslash n เลยนะฮะ ขึ้นบรรทัดใหม่ ตรงนี้ต้องอยู่ในกรอบนี้ด้วย ใช่ใช่ต่อไปก็จะเป็น gender gender นะฮะ gender ใส่ตัวนี้ให้เขาด้วย ก็จะเป็น m กับ f เราใส่เป็นบวก gender แล้วกัน gender พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ department นะฮะ เหมือนเดิมครับ space bar แล้วก็มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะฮะ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันประมาณสองแท็บนะฮะ เราใช้คำสั่ง backslash tab นะฮะ สองแท็บก็ต่อไปเป็น d r ก๊อปดีกว่า <laughs> เพราะว่าก๊อปดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ลบทิ้ง ต่อไปก็แบบนี้แล้วก็บวกนะฮะ d pass เราประกาศเป็นอะไร d พิมพ์ใหญ่ โอเค แล้วก็ backslash n นะฮะ ขึ้นบรรทัดใหม่ ใส่ฟันหนูให้เขาด้วย เป็น faculty faculty บวก faculty นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวเครื่องหมายนี้ เรามาตรวจสอบนะฮะ ก็คือตรงหลังตรงหลังนี้ผมว่าใส่แท็บไปสักหนึ่งดีกว่านะ backslash t นะฮะ แล้วก็ name last name ใส่ตรงนี้เข้าด้วย colon gender ตรงนี้ห่างเกิน ข้ออีกหนึ่ง ตัวนี้ก็ข้อหนึ่งนะฮะ โอเค เราลองรันกันดูนะครับ test ก็จะออกมาในนี้ แต่เราขาดตัวนี้อีกบรรทัดหนึ่งนะให้เราก๊อปมาเลยนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ ก๊อปวางไปเลย save run นะฮะ ก็จะได้ตามที่อาจารย์สั่งเรียบร้อยนะฮะ ก็คือ student ไอ ดี ก็คือรหัสของเรา name last name ชื่อนามสกุลนะฮะ gender m ก็คือ m ของเราเป็นผู้ชายนะฮะ ตรงนี้เนี่ยปัญหาเราก็คือเราต้องไปเพิ่ม backslash n นะฮะ คือมันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้นั่นเอง ก็ไปเพิ่มด้านหลังของ faculty นะฮะ เป็น backslash n n ธรรมดาสิ โอเค แล้วก็รันดูอีกรอบนะ ตรงนี้มี error อ๋อ ผมลืมใส่บวกนั่นเองชึบชึบชึบโอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ตรงตามที่ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อ่า ตรงตามที่อาจารย์สั่งเรียบร้อยนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ถ้ามีการบ้านในครั้งที่สามนะฮะ ก็ไว้เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย